สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนมาดูเสน่ห์จันทร์ต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์นะคะ เรียกว่าเสน่ห์จันทร์เงินค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์เงินนะ ใบเขาจะเป็นแบบสีแบบนี้เลย ประหลอดประหลอดหน่อย แล้วก็ออกจากสีเงินเงินสะท้อนแสงด้วยนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนแสงนะ ใบเขาจะแบบว่าสะท้อนแสงเป็นเงาเงาเป็นเงินแบบสวยมากเลยค่ะ นี่เลย ใบใหญ่โตมโหฬารมาก นี่นะ ลูกก็ดกมากด้วย อ่ะ เรามาดูกัน สวยค่ะ เป็นไม้ที่สวย สวยตรงที่เขามีสีแบบ วาวๆ เป็นเงินเงินอะไรอย่างเงี้ย ไปดูกันต่อเลยเนาะ นี่ให้ดูรอบๆ คือต้นสวยใหญ่มากค่ะ ดูสิ โอ้โห อยากให้เพื่อนเห็นต้นจริงจังเลย ถ้าเห็นต้นจริงจะแบบว่าสวยกว่าที่ถ่ายในคลิปอีกนะ สีเขาจะเงาแบบวับเลยอะค่ะ ดีมาก แล้วก็เลี้ยงง่ายนะ วิธีเลี้ยงไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ให้หน่อดี โห จริงๆหน่อเขานะ อันนี้คือหน่อที่แบบว่าแคะขายไปหลายชุดแล้วนะ อันนี้เป็นชุดใหม่ที่ขึ้นมาอีก โอ้โห ยิ่งโดนหน้าฝนนะหน่อยิ่งแบบขึ้นแบบยุบยิบไปหมด อันนี้คือหน่อของเขานะคะ สำหรับเสน่ห์จันทร์นะ เลี้ยงใต้สแลนนะคะเพื่อนๆ อย่าให้โดนแดด 100% อะไรอย่างเงี้ย ใบเขาจะไหม้ ดูหน่อเขา เห็นไหม เครื่องปลูกก็เหมือนทั่วไปเลย เน้นใบก้ามปู ใบไม้อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มะพร้าวสับเพอร์ไลท์ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ปุ๋ยละลายช้า เสน่ห์จันทร์นะ ถ้ามีดอกนะ ให้เด็ดทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บไว้เพราะไม่มีประโยชน์ค่ะ สำหรับใครที่เห็นต้นเสน่ห์จันทร์มี เขาเรียกอะไรนะ ดอกของเสน่ห์จันทร์เนาะ ให้เด็ดทิ้งเลยนะ มันจะได้ไม่ไปแย่งสารอาหาร สารอาหารจะได้บำรุงต้น บำรุงหน่อ ไม่งั้นก็จะไปแย่งบำรุงดอกหมด นี่ เสน่ห์จันทร์ของเรา ดูลำต้น ดูลำต้น นี่คือลำต้น โอ้โห ดูดิ หน่อแบบออกมาตามซอก ตามกีบ ซอกใบเห็นไหมคะ นี่เอาดอกออกเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้ พวกดอกแบบนี้ไม่มีประโยชน์นะ เอาออกเลย ดูหน่อของเขาสิ แบบเห็นหน่อแบบนี้มันก็แบบว่ารู้สึกดีอะเนาะ เราเลี้ยงต้นไม้มาแล้วเขาออกลูกออกหลานเยอะแยะไปหมดเลย ดีต่อใจมากๆเลยอะค่ะ บางคนฮะ อันนี้คือบางคนนะ ส่วนตัวนะที่บ้านก็จะมีแม่ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน แต่ปลูกต้นอะไรก็จะแบบว่า มันไม่โตอ่ะ เพราะว่าแม่ชอบเอาไปปลูก ต้นไม้เขาออกแดดอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาเป็นไม้ในร่ม การเลี้ยงต้นไม้ เราต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรด้วย ก็เหมือนเราต้องแบบใส่ใจด้วยอะรายละเอียดของเขา บางทีต้นไม้ไม่ชอบแดด แต่เอาไปเลี้ยงแดดอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เจริญเติบโต ไม่สวย ต้องศึกษาแล้วก็ดูวิธีเลี้ยงนะคะ ขอบคุณค่ะ